ดราม่ามาเยือนแมพ Fisch เกี่ยวข้องกับคนไทยบางกลุ่มด้วย อ้าวทำไมได้มีคนไทยมาเกี่ยวข้อง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆ เรื่องมันเป็นมาอย่างนี้นะทุกคน หลังจากอัปเดตวันเสาร์วันที่ 4 ที่ผ่านมาเนาะ แอดมินเขาจะจัดกิจกรรมบางช่วงให้กับผู้เล่นนะครับ โดยการไลฟ์แจกเบ็ดแอดมิน ก็จะมีแอดมินหลายคนนะครับที่จะมาไลฟ์สดแจกเบ็ดให้กับคนดู กติกาการเล่นก็จะมีดังนี้นะครับ คุณต้องเข้าไปในเซิร์ฟแอดมินให้ทัน แล้วก็ไปยืนต่อแถวให้แอดมินเสกเบ็ดเข้าตัวให้ แต่ว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ ความยากของมันก็คือ คุณต้องมาแย่งกันเข้าเซิร์ฟแอดมิน แล้วคนเล่นเป็นหมื่นเป็นแสนคนน่ะ ต่อคิวกันยาวๆเลยทีนี้ ใครโชคดีก็เข้าทัน แล้วเบ็ดที่เขาแจกก็นับว่าเป็นเบ็ดที่ดีระดับต้นๆของ map เลย เบ็ดบางอันที่เป็น limited ที่หาไม่ได้แล้วก็เอามาแจกให้อ้อลืมบอกแอดมินแต่ละคนจะให้เบ็ดไม่เหมือนกันนะครับ ทุกคนน่าจะเข้าใจกิจกรรมที่แอดมินจัดแล้วเนาะเรามาฟังในส่วนของดราม่ากัน ดราม่านี้นะครับมันเริ่มจากคนไทยบางกลุ่มและต่างชาติบางกลุ่ม แต่ว่าหลักๆ คนไทยจะเยอะกว่าเขาเลย โดยคนกลุ่มนี้นะครับได้เข้าไปด่าถาโถมแอดมินในไลฟ์จนแอดมินเกิดความรำคาญแล้วก็เลิกแจกเบ็ดไป ที่แย่กว่านั้นได้มีแอดมินคนหนึ่งได้บอกว่า ถ้าต่อไปยังมีแบบนี้อีก จะยกเลิกการแจกของโซนไทย เนี่ยเขาเจาะจงเลยนะว่าโซนไทย โหมันแย่มากเลยนะ มันดูเสียชื่อ player ไทยเลยอะเหตุผลที่คนกลุ่มนี้มีอาการแบบนี้กันนะครับ บ้างก็ว่างองแงที่ไม่ได้ของ แบบฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนนะ ฉันก็ต้องได้ของเหมือนกับทุกคนสิ เยอะ ขยายวงจรเวท แล้วก็จะมีบางพวกที่ไม่เข้าใจเรื่องเวลาบ้านเขาบ้านเรานะครับ และอย่างสุดท้ายเลยนะครับ ไม่เข้าใจกติกา คือมันจะมีบางคนนะครับ เข้าไปในเซิร์ฟได้ก็จริง แต่ว่ามันต้องต่อแถวด้วย แต่เขาไม่ต่อไง เดินไปหาแอดมินแบมือขอเบ็ดเลย แล้วก็โดนแอดมินเตะออก map แล้วก็ได้มาว่าแอดมิน เนี่ยกรณีนี้ผมก็เจอเหมือนกันนะครับ เวลาผมจัดกิจกรรมแจก คืออ่านแต่หัวข้อคำว่าแจกนะครับ แต่พวกกติกาวันเวลาไม่อ่านนะครับ ก็เลยเกิดเป็นความไม่เข้าใจ เนี่ยถึงผมไม่ค่อยอยากจะจัดกิจกรรมแจกเพราะผมจะเจออะไรแบบนี้ตลอดเลย ก็อยากจะมาเป็นกระบอกเสียงนะครับว่าให้คนพวกนี้หยุดทำอะไรแบบนี้ได้แล้ว ผมไม่อยากให้ชื่อเสียงผู้เล่นไทยไปในทางลบ ส่วนเรื่องที่เขาจะไม่แจกเบ็ดโซนไทยอันนั้นผมไม่ซี เพราะว่าเดิมทีผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับกับการที่เอาเบ็ด limited มาแจก มันดูบั่นทอนจิตใจคนที่ทำ quest เอาเบ็ดพวกนี้มาก่อน แล้วเอามาแจกฟรีๆแบบนี้ แต่ถ้าอยากจะเอากลับมาให้คนที่ไม่ทันจริงๆนะครับ ควรจะเอากลับมาให้พวกเขาทำ quest เหมือนกับคนที่เคยได้มาก่อน ดีกว่าเอามาแจกฟรีๆแบบนี้
หากมองหาไก่ปลูกผักที่ดีต้องมองมา CEO แล้วไม่มีไก่ให้เลือกตั้งมากมาย ราคาสุดคุ้มน่าโดนใจ ไม่ใช่แค่ไก่ปลูกผักเท่านั้นยังมีไก่เจม99 วัน อยากให้มาลองดูกันที่ CEO ไก่ตัน